ไปที่บริเวณที่ประดิษฐานพระบางเมืองเลยครับ
สวัสดีพี่น้องปองฝ่ายผู้ติดตามทางเพจ
ก็ให้ ทาง
Facebook เสียงอึ่งเที่ยวเลย Channel
ผู้ที่อยู่ถนน สายต่างที่อยู่ที่ไม่ได้อยู่ในบริเวณลานพญานาค
เมื่อนี้เป็นพิธีรำบวงสรวง
ได้รับรู้รับทราบ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยพร้อมกับ
ไปพร้อมๆกันครับ
นายกเหล่ากาชาดครับผมกำลังจุดเทียนบูชาพระบางอยู่พระบางเมืองเลยครับ ส่วนท่านผู้ว่าสิไปบวงสรวงปู่ไล่คำมาทางหน้าครับ ผู้ว่ากับนายกเหล่ากาชาดกำลังประพรมน้ำหอมใส่ใบซี่ ขบวนใบซี่คันมักเบ่งของเจ้านายครับท่านรองผู้ว่าท่านนายอำเภอไทยหัวหน้าภาคสวง ในอำเภอเมืองท่านประยงเลิกดีนายอำเภอภูเรือ นายอำเภอด้านซ้าย นายอำเภอนาด้วงสวัสดีครับนายครับผม <laughs> สวัสดีครับนายครับ โอ้มีเต็นนายอำเภอครับโอ้นายอำเภอรอจังครับวันนี้ครับ <laughs> สวัสดีครับนายครับสวัสดีครับสวัสดีครับนายครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับผม กำลังทำการสักการะปู่ไล่คำมาอยู่
ท่านนายอำเภอครับผมเชิญ
นายอำเภอพร้อมกับนายอำเภอทุกอำเภอหัวหน้าภาคส่วน
เรียบร้อยนะครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัด ขอบคุณ ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด กำลังทำการสักการะปู่ไล่คำมาครับ บรรดาเจ้านายก็ถือใบซี่คันบักเบ่งผู้ละคันผู้ละคัน นายอำเภอภูมิรินทร์คงเพียรธรรมนายอำเภอภูเรือเนี่ยผู้ยิ่ง
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ต่อจากนั้นก็ท่านประธานพิธีและท่านผู้มีเกียรติก็จะ
สักการะแล้วเจ้านายก็วางใบสีสุขุสุคนครับผม
เทียนประจำทิศทั้งสี่ทิศก่อนอื่นก็ท่านจะได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ก่อนครับ
แล้วก็ โอ้สิป่วยเขาตอกดอกไม้ต่อประจำทิศสี่ทิศประสันว่านะเบิ่งก่อนว่าสิเข้าแก่ได้เนาะพี่น้อง เจ้านายป่วยเขาตอกดอกไม้ เห็นบ่พี่น้อง
ปู่ไหลคำมานะครับ เป็นทองเหลืองหนัก9 ตันนะครับ บัลลังก์6 ตัน ตั้งแต่บัลลังก์ถึงยอด3 ตันรวมเป็น9 ตันนะครับ
นี่ปู่ไล่คำมาพี่น้อง
ไม่ใช่ปูนนะครับทองเหลืองทั้งหมดเลยครับ
เป็นทองเรื่องเป็นทองเรื่อง
เดินต่อครับ ก็ท่านประธานและท่านที่จุดเทียนชัยประจำที่นะครับผมต่อจากนั้น
เจ้านายเดินมาแล้ว
ของท่านผู้ว่าอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือทางนี้ครับ
เจ้านายแต่ละ สวัสดีครับ บริเวณที่เพิ่นทำพิธีวังหนึ่งนี้ครับผม
เทียนเสี่ยงชัยจะอยู่ตรงยอด
เพิ่นออกไปแล้วเขาจังมาทายได้
รูปเสียง
มีคนหลายหลายวังหนึ่งนี้นะ
พญานาคนะครับอยู่ตรงยอดเสียงพญานาค
เพิ่นออกไปแล้วเขาจังมาทำพิธีมาทายได้
พร้อมแล้วบอกนะครับ
พอเคียงสักการะเพิ่นนะ วางมาลัยกรจุบทูปเทียนจุดเทียนกิ่งเทียนงา
ทางด้านนี้พร้อมแล้วทางนี้พร้อมหรือยังครับ
ข้าวตอกดอกไม้ขนมบาน ไข่
เป่าสังบอกสัญญาณก็ได้นั่งพร้อมก็ได้
มีถั่วมีงา
ท่านอยู่มุมนู้นท่านอยู่มุมสุดท้าย
บานดอกข้าวตอกดอกไม้ให้หุงเหียงเลี้ยงเลียบให้แตกออกงอกเงย
ฝากท่าน ท่านอยู่มุมสุดท้ายตะวันออกเฉียงใต้ของท่าน
สักการะผู้ไล่คำมาครับผม
รอง บายสีทั้งสี่ทิศนะครับ
จุดเทียนใบซี่สี่ทิศครับอันนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
เชิญครับให้สัญญาณนะครับ
เอ่ย มุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่งพี่น้อง
บอกไม่ถูกตัวเลข
สี่ทิศ อีกสองทิศค่อยคือสิไปบ่ฮอดดอกเด้อพี่น้องก็ได้สองทิศซ้ำนี้ละ
เด้อโชคดีมีชัย
อันนี้เป็นทีมงานวัฒนธรรมจังหวัดครับเป่าแต่สัง
ปู่ไหลนะครับ
อีกมุมหนึ่งเจ้านายอีกมุมหนึ่ง นายอำเภอเชียงคานนายอำเภอเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัด มีแต่เจ้านายชั้นสูงคนนี้นะ
ทางพ้นเตรียมรถ